ออกตัวไหนอ่ะ <coughs> ย้ำตัวนี้อ่ะเดี๋ยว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 มันตัวไหนอ่ะเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยตัวไหนอ่ะโอ้อย่าเพิ่งถูดิ นี่ จิกตัวนี้อ่ะ จิกเหลือเกินเนี่ย จิกตัวไหน ย้ำโอ้ยเดี๋ยวก็หลุดอ่ะย้ำย้ำย้ำตัวไหนอ่ะเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยตัวไหนอ่ะโอ้อย่าเพิ่งถูดิ นี่ จิกตัวนี้อ่ะ จิกเหลือเกินเนี่ย จิกตัวไหน ย้ำโอ้ยเดี๋ยวก็หลุดอ่ะย้ำย้ำย้ำ
อืม ว่าไง ตัวไหนแล้วงวดนี้ไอ้ส้ม ไอ้ส้มสมหวังหรือเปล่าเองไอ้ส้ม
เอาไปให้ทะเบียนสองหนึ่งสองสี่วันนี้ว่าตัวนี้หนึ่งสี่กับเจ็ดเก้าวะวันก่อนออกวันนี้วันก่อนก็ให้ตัวนี้ แล้วก็ไปให้สองหนึ่งแล้วก็มาให้ตัวนี้ อืม เอามาจ่าย มาจ่ายมาบอกหวยนี่หวยออกอะไร มาจ่าย เหยียบเต็มๆตัวนี้มันคือตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ว่าไง ตัวไหนแล้วงวดนี้ไอ้ส้ม ไอ้ส้มสมหวังหรือเปล่าเองไอ้ส้ม
อ่ะเดี๋ยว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 มันตัวไหนอ่ะเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยตัวไหนอ่ะโอ้อย่าเพิ่งถูดิ นี่ จิกตัวนี้อ่ะ จิกเหลือเกินเนี่ย จิกตัวไหน ย้ำโอ้ยเดี๋ยวก็หลุดอ่ะย้ำย้ำย้ำ เอาไปให้ทะเบียนสองหนึ่งสองสี่วันนี้ว่าตัวนี้หนึ่งสี่กับเจ็ดเก้าวะวันก่อนออกวันนี้วันก่อนก็ให้ตัวนี้ แล้วก็ไปให้สองหนึ่งแล้วก็มาให้ตัวนี้ อืม เอามาจ่าย